นะคะ ชมแสงสีชมพูไปด้วยกันค่ะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า แสงสีชมพูสวยงามค่ะ ฟังเสียงคลื่นไปพร้อมๆกันนะคะ เสียงคลื่นค่ะ วันนี้คลื่นลมแรงนะคะ ลมแรงเลยค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ที่มองเห็นไกลๆนะก็คือ ปากอ่าวนะคะ น้ำก็เนี่ยไหลเข้ามาในนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเล คิดว่าน้ำไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ทดลองว่าเค็มหรือไม่เค็ม นู่นค่ะปากอ่าวนี่ค่ะ ไหลเข้ามาค่ะ ฝั่งที่หลังจากปากอ่าวนั่นก็เป็นนะคะ ทะเล South Pacific Ocean ค่ะ แต่ไปไม่ถึงนะคะ อยู่แค่ตรงนี้ จับเจ้าเต่าตุดอยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเอ็มค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้าเป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ ชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินไปด้วยกันนะคะ แสงสีสวยงามค่ะ สีชมพูชัดเจน ใช่ค่ะ สวยจังเลย เนี่ยป้านุชก็หลงไหลกับแสงพวกนี้แหละค่ะ เดินอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ท่อมท่อมท่อม <laughs> ชมแสงอยู่แถวนี้แหละค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ทะเล บาลีน่านะคะ ค่ะ มีหลายสีสวยค่ะ สีฟ้า สีชมพู สีเหลืองค่ะ สวยค่ะ ชมไปพร้อมๆกับป้านุชค่ะ ป้านุชก็อยากจะแชร์ความสวยให้เพื่อนๆและน้องๆได้ชมนะคะ ส่วนฝั่งอีกด้านหนึ่งที่ป้านุชกำลังแพนไปนะคะ ใช่ค่ะ ฟ้าม่วงชมพูส้มนะคะ อีกด้านหนึ่งที่เห็นคนดูนั่นก็คือเขาจะเอาน้องหมานะคะมาวิ่งอยู่ชายทะเลนะคะ ฝั่งนี้สำหรับน้องหมาวิ่งค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ ฟ้า ชมพู ส้มค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยไหม สวยเนาะ เสียงน้ำ เสียงคลื่นไปด้วย แล้วก็ชายหาดด้านขวามือนั่นก็สำหรับเอาน้องหมามาวิ่งเล่นค่ะ แต่ที่นี่ชายหาดเขาไม่สกปรกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีน้องหมามาวิ่งอาบน้ำ เขาก็จะเก็บ อึน้องหมาไปด้วยค่ะ เขาไม่ทิ้งเรี่ยราดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเอ็มนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวยเนาะ ตรงนั้นเป็นปากอ่าวที่เห็นไกลๆนะคะ ปากอ่าวค่ะ ตรงนี้เป็น South Pacific นะคะ South Pacific Ocean ป้านุชก็ชอบมานะเนี่ยป้านุชมาเที่ยวค่ะ ก็เลยมาตรงนี้3วันค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว วันนี้ก็เลยถ่ายแสงสีให้ดูสวยนะ เห็นชัดเลยค่ะ เห็นชัดใช่ไหมคะ ใช่ ชมพู ฟ้าชมพู สวยงามค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็หมดแล้วค่ะ <laughs> Good evening, Papa. How are you? Thank you for coming, Papa. อ๋อชัดใช่ไหมคะ ชัดเนาะ ป้าก็เลยต้องเนี่ยจับไว้ให้มันต้องตั้ง ไม่อยากจะมูฟไป เพราะว่าถ้าขยับถ้าแพนแล้วเดี๋ยวกลัว ภาพมันจะสั่นเนาะ ก็เลยจับมันตั้งไว้ Yes, I'm good too. Thank you for coming. โอเค เอ็มสีนวลแมวจร น้องเอ็มมีช่องหรือเปล่าคะ เดี๋ยวป้าจะเข้าไปหานะคะ เอ็มสีนวลแมวจร <laughs> ชื่อยาวนะน้องเอ็ม เอ็มสีนวลแมวจร คิดว่าเราคงเป็นเพื่อนกันแล้วแหละ เดี๋ยวป้าเข้าไปดู อ๋อมีนะคะ คิดว่าเราคงเป็นเพื่อนกันแหละ เดี๋ยวป้าเข้าไปหานะคะ Yes, good view.
I come here for holiday for only 3 days. Tomorrow go home. อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะจ้ะ <laughs> ช่วงนี้ยุ่งๆเลยไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อน สีชมพูเริ่มสูงจากพื้นน้ำแล้ว เช้าเช้าอ่ะ โอ้โห น้องเอมน้ำเขาสีสวยมากเลยนะคะ ที่ป้านุชไลฟ์ถ้าน้องเอ็มกลับไปดูนะ สีน้ำทะเลเขาเป็นสีน้ำเงินเข้มมาก สวยค่ะ แล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้า โอ้ย เห็นแล้วหัวใจละลายเลยค่ะ <laughs> น้ำก็เป็นสีน้ำเงินเข้มเลยค่ะ ผสมกับท้องฟ้า ป้าก็เลยต้องไลฟ์หน่อยนึงเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆและน้องๆได้ชมกันค่ะ ฟังเสียงคลื่นไปด้วยกันเนาะ จ้า ลองไปดูนะคะน้องเอ็ม โอ้สีน้ำเขาสวยมากเลย สวยจริงๆ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ตอนเช้าอ่ะ แล้วช่วงนี้ไม่มีลมด้วย น้ำเขานิ่งสวยเลยค่ะ มีอันนึงป้านุชเพิ่งอัปโหลดคลิปลงไปค่ะ ลองไปดูนะคะ มีป้านุชไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วพอดีเขาขึ้นมาจากจับปลา เขากำลังทำปลาอยู่ เขาก็เลยถามป้าว่า ยูอยากเห็นไหมวิธีการฟีดนกไอ้นกปากห่าง นกพีลิแกนบ้านเราอ่ะ ป้าก็บอกอยากเห็น เขาก็เลาะเลาะเลาะกระดูกมาแล้วโยนลงไปให้นกพีลิแกนกิน โอ้ยมันกระโจนใส่กันค่ะ น่าดูมากเลย สวยสวยสวยค่ะ ฝั่งด้านนู้นก็เป็นอีกเมืองนึงนะคะ เขามีเรือข้ามฟากแล้วก็มีสะพานข้ามไปค่ะ เมื่อเช้าป้าเดินไปทางฝั่งนู้นไกลๆ อ่ะแพนให้ดูทางนี้ ทางนี้ก็เป็นสีอีกสีหนึ่ง สวยค่ะ นู่นเห็นไกลๆค่ะ น้องหมากำลังวิ่งกันสนุกเลย จ้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะลงแล้วค่ะน้องเอม ไม่เป็นไรค่ะ อีกนาทีหนึ่งป้าไลฟ์10 นาทีค่ะ ตอนนี้9 นาทีกว่าแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์ของป้านุชค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณน้องเอม Thank you Papa. Thank you everyone coming to my live stream. Thank you so much. See you next time. ขอบคุณมากน้องเอม เดี๋ยวไปตรงไหนสวยๆ เดี๋ยวป้าจะไลฟ์อีกค่ะ ให้ชมไปพร้อมๆกันเลย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย Thank you Papa. บ๊ายบาย